สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน ดูสกอร์ ดอท เน็ต นะฮะโปรแกรมวิเคราะห์บอลครับในวันตรุษจีนนะครับวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะถ้าเป็นคนจีนคุณเป็นคนจีนไหมครับ แซ่อะไรครับ ผมเป็นคนจีนนะฮะแซ่ดัชดัชจริต <laughs> จริงๆแซ่แต่เนี่ยนะครับมีชื่อจีนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยถ้าใคร ไหว้บรรพบุรุษเนี่ยก็จะเป็นวันวันไหว้เมื่อวานเป็นวันจ่ายจ่ายซื้อเงินจ่ายตังค์ไม่ได้เป็นวันจ่ายอั่งเปานะจริงๆอั่งเปาเนี่ยก็คือจ่ายวันนี้แต่วันพรุ่งนี้โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เขาจะให้กันดีกว่าก็คือเป็นวันชิวอีกชิวอีกชิวอีกภาษาจีนภาษาไทยง่ายก็คือวันที่หนึ่งนั่นแหละหนึ่งมกราคมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือของไทยมันเลยไปเดือนแล้วใช่ไหม นะแต่ว่าของไทยมันก็ยังมีวันปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์ไหมฮะวันปีใหม่จีนก็คือแบบวันตรุษจีน นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเที่ยววันถือนะครับห้ามห้ามตัดเล็บนะเพราะว่าเอ่ออะไรนะห้ามใช้ของคมนะฮะห้ามกวาดบ้านนะเพราะถ้ากวาดบ้านเสร็จแล้วมันจะเหมือนการโกรยเงินทองออกจากบ้าน ไปดูสิตอนนี้ทำอะไร เครื่องดูดฝุ่นมาเลยฟูฟับฟูฟับฟูฟับนะฮะมีอะไรอีกห้ามอะไรอีก เอ่อ มันจะห้ามตัดผมนะตัดสิ่งที่ดีออกไปอืมผมยาวไม่ต้องเสืบสอยหมดนะฮะมีอะไรอีกห้ามอะไร ห้ามพูดคำหยาบนะฮะอืมเมียทนไหวเหรอ่ะ ด่ายับ <laughs> ครับตรุษจีนเออก็อ่ะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ค้าขายดีๆแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ไปดูฟุตบอลกันนะครับเมื่อวานลิเวอร์พูลได้หลุยส์ดีอาร์เรียบร้อยส่วนแมนยูก็หนักหน่อยเรื่องเมสันเกรีนวูดใครอยากตามประเด็นนี้ผมมีพูดไปแล้วใน เอ่อ TikTok ผมป๊อปวีระพลแล้วก็ใครอยากดูใน Facebook ผมผมมีเขียนไว้ตำรวจมา จัดการ เอ่อไปคุยแล้วนะครับลองไปดูใน Facebook ผมป๊อปวีระพลได้นะเต็มโชติโกศลต้อง search หานามสกุลด้วยนะป๊อปวีระพลเต็มโชติโกศล มาวันนี้ครับผมไปที่ทางฝั่งของ Big Match ก่อนก็คือเอ่อ French League ครับ รอบชิงเปเชเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับนีสนะครับ มันจะเป็นถ้วยแรกของ โปเชติโนโปเชติโนกวาดให้หมดนะครับแม้ว่านี่เท่ากับว่าเขาเหลือเอ็มบัปเป้คนเดียวนะเมสซี่ ไม่พร้อมเรื่องจากหลังจากติดโควิดเอ่อเนย์มาร์เจ็บแล้วก็เหลือเอ็มบัปเป้จะเชื่อว่ายังไงก็น่าจะแชมป์ชนะนี้ สองศูนย์ ครับเป็นต้นไป เป็นอย่างน้อยนะครับคู่ที่สองครับชาลตันเจอกับปอร์ตสมัธครับเป็นฟุตบอลลีกวันคู่ที่ผมว่าเสมอและ ฟุตบอลดิวิชั่นสามของเยอรมันไอทักเปาชวายชนะ ซี เอฟ เวอร์ หนึ่งศูนย์ จัดไปสามคู่ดูสกอร์ ดอท เน็ต โปรแกรมวิเคราะห์บอลครับ